พระเยซูทรงเป็นขนมปังแห่งชีวิต ใครก็ตามเชื่อพระเยซูได้ชีวิตนิรันดร์ สวัสดีครับ ผมเป็นมิชชันนารีเกาหลีชื่อBanseokLee กำลังรับใช้แคมปัสมิชชั่นที่กรุงเทพอยู่ และออกอากาศทีวีข่าวประเสริฐสำหรับนิสิตนักศึกษาและพวกปัญญาชนไทย ให้กลับใจเสียใหม่เชื่อพระเยซู และได้ความรอด และเติบโตขึ้นเป็นสาวกที่ดีของพระเยซูด้วยนะครับ หัวข้อพระวจนะของวันนี้นั้นคือพระเยซูผู้แบกภาระ พระเยซู burden bearer พอทราบไหมครับว่าคำศัพท์ที่ชาวไทยชอบใช้มากที่สุดคืออะไร พูดสบายสบายนะครับ ซึ่งสภาพที่ไม่มีภาระหรือเบาใจใช่ไหมครับ เมื่อเรามีความรู้สึกภาระใจ ก็อยากจะหลีกเลี่ยงเท่าที่จะทำได้ใช่ไหมครับ แต่เมื่อสบายสบายรีแลกซ์ก็ไม่คิดอะไรเลยนะครับ ก็ไม่มีภาระ ไม่มีหน้าที่ ไม่มีความรับผิดชอบ ก็อยากจะเอาชีวิตแบบนี้ไหมครับ แต่ในพระวจนะของวันนี้ ก็พระเยซูสั่งพวกสาวกว่า พวกท่านจงเลี้ยงพวกเขาเถิด ซึ่งไม่สอดคล้องกับคำศัพท์สบายๆ ในพระวจนะของวันนี้ เราจะเรียนว่าชีวิตของพระเยซูเป็นชีวิตยิ่งใหญ่เพราะอะไร และทำไมพระเยซูสั่งให้พวกสาวกเลี้ยงดู 5,000 คนนะครับ พวกสาวกมาหาพระเยซูแนะนำว่าช่วงนี้เกือบตกดินแล้ว แล้วก็มันสถานที่นี้คือเป็นสถานที่ห่างไกลกับหมู่บ้านด้วย ก็รีบพวกประชาชนกลับบ้านให้ทันข้าว พวกสาวกก็แนะนำเช่นนี้ให้กับพระเยซู แต่พระเยซูตรัสว่าให้พวกสาวกเลี้ยง 5,000 คนนะครับ แล้วก็พวกสาวกบอกว่าเราไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้ ก็ไม่มีตังค์ ตอนนั้นอันเดรก็เอาปิ่นโตของเด็ก คือข้างในมีขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัว พระเยซูทรงยินดีรับอาหารเหล่านี้และอธิษฐาน และสามารถที่จะเลี้ยงได้ 5,000 คน นี่เป็นงานยิ่งใหญ่ของพระเยซูในการรับใช้ภารกิจในโลกนี้นะครับ ก็เลยทั้งสี่เล่มนะครับ แมทธิว มาระโก ลูกา ยอห์น พระกิตติคุณทั้งสี่เล่มก็เขียนไว้ทุกที่นะครับ แสดงให้เห็นว่าเป็นเหตุการณ์ใหญ่ที่พระเยซูกระทำ ซึ่งในเหตุการณ์นี้เราเรียน เรื่องใดบ้างนะครับ ประการแรก พระเยซูประทานภาระอันบริสุทธิ์ให้กับพวกสาวกทั้งหลาย จริงๆแล้วมนุษย์เรานั้นก็พยายามที่จะดำรงชีวิตปราศจากภาระนะครับ ก็อยากจะอยู่สบายๆนะครับ ไม่อยากมีความรับผิดชอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ยุคนี้ หนุ่มๆไม่อยากแต่งงาน เพราะว่ามีความรับผิดชอบ แต่งงานแล้วก็ต้องเลี้ยงดูภรรยากับลูกใช่ไหมครับ ก็เลยไม่อยากทำนะครับ แต่ก็ผมเชื่อมั่นว่าแบกภาระนี้คือดีกว่า เพราะว่าการแบกภาระนี้ทำให้เราเติบโตขึ้น ประการที่สอง เรื่องอัศจรรย์ใจที่พระเยซูกระทำนั้นคือมาจากความรักนะครับ พระเยซูอยากจะเลี้ยงดูพวกเขา ไม่ให้พวกเขาหิวข้าวเป็นลม พระเยซูไม่อยากพวกเขาเป็นอย่างนั้นนะครับยังไงก็ตามในเหตุการณ์นี้เราเรียนพระเยซูซึ่งทรงเป็นพระเจ้านะครับ เพราะว่าด้วยขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัว ใครเล่าสามารถที่จะเลี้ยงดู5,000คนได้ใช่ไหมครับ จริงๆแล้วพระเยซูสามารถที่จะเลี้ยงดู50,000คนได้นะครับ500,000คนได้ เพราะว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าฤทธานุภาพ อาเมน ในเวลานี้ <coughs> ผมอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงประทานภาระอันบริสุทธิ์ให้กับข้าพระองค์ จริงๆแล้วผมเป็นผู้ที่รู้สึกภาระใจค่อนข้างเยอะนะครับ คือเป็นคิดเป็นห่วงนะครับ ก็มันผู้ที่ไม่เหมาะสมที่พระองค์ทรงใช้เพื่อมิชชั่นโลกมิชชั่นไทยด้วยซ้ำแต่ก็พระเจ้าทรงใช้ข้าพระองค์เป็นเครื่องมือที่เลี้ยงดูลูกแกะทั้งหลายในประเทศไทย พระเยซูตรัสกับข้าพระองค์ว่ามิชชันนารีบันซอกจงเลี้ยงดูลูกแกะทั้งหลายในประเทศไทยเถิดพลเมืองในประเทศไทยกี่คนนะครับ ไม่ใช่7 ล้าน 70 ล้านคนใช่ไหมครับ โอ้ผมคนเดียวสามารถที่จะเลี้ยงดู70 ล้านคนได้ยังไง ถ้าอย่างนั้นผมก็รู้สึกมีภาระมาก แล้วก็หนีไปก็ดีไหมครับ ผมก็สามารถที่จะหาความเป็นไปได้ได้ ก็เลยหาขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัว แล้วก็ถวายแด่พระเยซู ถ้าอย่างนั้นพระเยซูเองสามารถที่จะเลี้ยงดู70 ล้านคนในประเทศไทยได้ อาเมน นั่นคืออะไรนะครับ ใช่ครับ นี่แหละเป็นทีวีข่าวประเสริฐนะครับ YouTube นั่นเองนะครับ ช่วงนี้เป็นยุคของออนไลน์นะครับ ก็ด้วยใช้ YouTube ก็อยู่ที่ไหนก็ตาม ชาวไทยลูกแกะไทยก็สามารถที่จะฟังข่าวประเสริฐได้ แต่จริงๆแล้วทุกสัปดาห์ก็เตรียมรายการนี้ออกอากาศทีวีข่าวประเสริฐก็จำเป็นต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องอธิษฐานและเตรียมตัวบางสิ่งบางอย่างนะครับ นี่เป็นขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวของผมนะครับ ถ้าหากผมยินดีที่จะถวายแด่พระเยซู ก็พระเยซูยินดีรับทีวีข่าวประเสริฐนี้และใช้เป็นเครื่องมือในการเลี้ยงดูพวกนิสิตนักศึกษาและปัญญาชนไทยได้ อาเมน จริงๆแล้วเปรียบเทียบกับพระเยซูนะครับ เรื่องเกี่ยวกับภาระหนักก็เปรียบเทียบไม่ได้นะครับ เพราะว่าพระเยซูเสด็จมาสู่โลกนี้เป็นค่าไถ่ เพราะฉะนั้นมีภาระหนักทีเดียวนะครับ ไม่ใช่ 70 ล้านคน ก็คนบาปทั้งหลายในทั่วโลกนะครับ พระเยซูทรงยินดีแบกภาระของความบาปทั้งหลาย และในที่สุดก็ถูกเฆี่ยนตีและถูกตรึงไม้กางเขน ก่อนที่จะเผชิญความยากลำบากทนทุกข์ทรมาน พระเยซูก็รู้สึกลำบากใจไม่น้อยทีเดียวนะครับ ก็เลยพระเยซูอยากจะหลีกเลี่ยงด้วยนะครับ แต่ในที่สุดก็โดยการอธิษฐานที่สวนเกเสมาเนก็พระเยซูสามารถที่จะชัยชนะและตั้งใจที่จะแบกภาระถูกตรึงไม้กางเขน ซึ่งเปรียบเทียบกับภาระที่ผมกำลังแบกอยู่นั้นคือเปรียบเทียบไม่ได้นะครับ พระเยซูเป็นผู้แบกภาระคือ burden bearer ที่แท้จริง ผมเป็น Little Jesus นะครับ ก็เอาอย่างนิดหน่อยเท่านั้นเอง พระเยซูทรงทราบว่าพวกสาวกไม่สามารถที่จะเลี้ยงดู 5,000 คนได้ แต่สิ่งที่พระเยซูต้องการจากพวกเขานั้นคืออะไรนะครับ ใช่ครับ คือมีจิตใจที่ส่วนร่วม จิตใจของผู้เลี้ยงแกะของพระเยซูคริสต์นะครับ ซึ่งพระเยซูอยากจะเลี้ยงดูพวกเขา แต่ขอให้พวกสาวกก็มีส่วนร่วมจิตใจของผู้เลี้ยงแกะของพระเยซูด้วยนะครับ ก็เมื่อพวกเขาหาความเป็นไปได้ แล้วก็เอาขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัว พระเยซูทรงยินดีรับอันนั้น แล้วก็อวยพรสามารถที่จะเลี้ยงดู 5,000 คนได้ ช่วงนี้ชาวไทยทั้งหลายไม่ว่าจะนิสิตนักศึกษาหรือปัญญาชนไทย ก็กำลังหลงทางอยู่และไม่มีแรงนะครับ ก็เนื่องจากไม่ใช่ขาดอาหารหรือขาดน้ำ ก็เลยพวกเขารู้สึกหิวหรือกระหายน้ำ เนื่องจากขาดอาหารแห่งชีวิตคือพระวจนะของพระเจ้า ทั้งๆที่กินดีอยู่ดี ไม่มีพระวจนะของพระเจ้า ก็ไม่มีแรงนะครับ เพราะว่าไม่รู้ความหมายชีวิต ไม่รู้เป้าหมายชีวิต ไม่รู้ทางของชีวิตนิรันดร์ เพราะฉะนั้นถ้าหากไม่มีชีวิตนิรันดร์ ไม่มีความเชื่อ ทั้งชีวิตก็รู้สึกกระหายและหิวนะครับ คนที่จะมีความเชื่อและความหวังอันมีชีวิต ก็หลงทางอยู่เรื่อยๆนะครับ คนอย่างนี้ก็เพียบเลยในประเทศไทย เพราะฉะนั้น ผมมาเมืองไทย ประกาศข่าวประเสริฐ ขอให้ชาวไทยทั้งหลายเปิดตาใจและเชื่อพระเยซู พระเยซูทรงเป็นขนมปังแห่งชีวิต ใครก็ตามเชื่อพระเยซูได้ชีวิตนิรันดร์ ผู้ที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับการเรียนพระคัมภีร์หรือเข้าร่วมนมัสการ ก็ผมพร้อมที่จะแนะนำให้นะครับ ขอให้ชาวไทยทั้งหลายเปิดตาใจและกลับใจเสียใหม่เชื่อพระเยซูและได้ชีวิตนิรันดร์ อาเมน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ